ปังปังปังเอาจานมาจากไหนลูก
มา มาจากนี้ อะไรค่ะ
เอาให้พ่อโหลดตั้งสามจานเลยเหรอ
เอาเอาไปเก็บ
ไปเก็บเอาไปเก็บไว้ตรงไหนไปเก็บไปนู่นอันนี้ของแม่เดี๋ยวแม่จะมากินข้าว จับสองมือใช่ไปเก็บไว้ มันโอเคมากเลยนะ
เอาไว้ตรงนี้
รู้ใช่มันโอเคมากนะ ใช่ว้าวแล้วปังก็
บ้า
มาระบายสีกับพ่อ ว่าพ่อจะหาอะไรมาวางไว้ตรงนี้นะครับ
ฮ่าฮ่า ฮ่าว่าสีไหม
ได้ระบายระบายสีพ่อไม่ได้พ่อไม่ได้ว่าแต่พ่อระบายสีไงสีอะไรให้พ่อสีเขียวใช่ไหม
สีเขียว
มา
เอาเอาสีม่วง
ได้ต้องเก็บสีอะไรก่อน
จึงสีสีแดงก่อนนะ
อ่ะได้ใช่เก่งมาก เล่นแล้วเก็บ
ของ
ใช่
หนังข้อ
อ๋อปังต้องเก็บสีอะไร
สีสีเขียว
ใช่แล้วปังอยากได้สีอะไร ปังก็ดึงออกมานะ ใช่
สีม่วง
สีม่วงถูกต้องเลย ได้
ได้สีเขียว
ปังปังหยิบสี สีชมพูมาให้พ่อด้วยนะ
ไหนสีชมพู
เดี๋ยวพ่อจะระบายกับปัง
ไหนสีชมพูไหน
ปังมองให้ดีนะ
ไหนไหน ไหน
เอาสีชมพูนะ
ไหน เนี่ยออกก่อน
ออกก่อนเอาออกก่อนอ้า ปังปังอย่าสับสนนะ อ้าว
สีชม
ชมพูอยู่ไหนนะ
พูอยู่ไหนนะ
ของปังสีม่วงของพ่อสีชมพู
ไหน
และสีที่ปังไม่ได้ใช้ปังปังต้องเก็บไว้
ไหนสีชมพู
ไม่มีแล้ว
ไหน
แน่
สีชมพูไปไหน สีชมพูไปไหน
แน่
สีชมพูไปไหน
พอรู้ว่าปังปังรู้
ไม่ใช่ไปอะค่ะ
ไหนมองดูดีสิ
มัม
อยู่ในกองนี่มีไหมสีชมพู ลองมองให้ดีเนี่ยสีชมพูมีไหม
มีไหม ไม่มาป๊าไปกินแล้ว ป๊าป๊าไปกินแล้วค่ะ
อันนี้สีอะไรบอกพ่อมาเลยสิ
เขียว
สีเขียวเก็บได้ไหมถ้าไม่ใช่สีชมพูเก็บนะ ใช่ ปังพ่อรู้ว่าปังปังอ่ะต้องสับสนในบางอย่าง
สีเขียวอะไร
สีเขียวสีเขียวอ่อนใช่
สีเขียวอ่อน
เอาเก็บไว้
เอาเรียงกัน
เอาเรียงกันถูกต้อง เอาใส่ให้หมด ก็ได้สี
เรียง
สีอะไร
เรียงกัน
เรียงกันสีม่วงเก็บ
สีเขียวเก็บ
สีเขียวอ่อนใช่ไหม
สีเขียวอ่อนเก็บ
โอเค แล้วก็สีอะไร
มันเอาสีม่วง
เอาประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลังเอาเอาใหม่เอาแล้วเก็บนี่สีเหลืองสีอะไรแล้วอีกสีอะไรนะ
สีดำ
อ่าสีดำใช่ แล้วก็สีอะไร
ในสีชมพู
สีชม
ในสีชมพู
พู พ่อเพิ่งรู้ว่าปังปังเพิ่งเห็นเหรอ
เห็น
เห็นเห็นนานหรือยัง
งาน
นานแล้วเหรอแล้วทำไมบอกว่าไม่เห็น
เห็นแล้ว บัมหาปังเจอแล้ว
ว่าปังปังอยู่แล้วดีใจมากเลยพ่อก็ดีใจเหมือนกับปังที่ดีใจเลย
เอาสีม่วง
ปังปังเอาสีม่วงออกมา อันนี้ให้พ่อใช่ไหม
ไหนข้อนหาไม่ให้ปัง
ใช่และที่สีที่เหลือทำไง
ต้องเก็บ
ต้องเก็บใช่ถูกต้องต้องเก็บยังไงวางสีม่วงไว้ วางสีม่วงไว้แล้วก็ค่อยๆเก็บลูก ใช่ ถูกต้อง
เรียงกันไว้
เรียงกันไว้
ใช่
ใช่
หก
ถูกต้อง
หกก้อน
ใช่สีส้ม ดู
สีชมพู
สีชมพู
สี สีอะไร
สีสีอะไรสีสกายอะไร
สีฟ้า
ใช่ถูกต้องสีสกายสีฟ้า ว้าว แล้วก็เก็บสีอะไรได้อีก สีอะไรบราวน์
บาว
น้ำอะไรนะ
น้ำมัน
เอ้ย อะไรบราวน์น้ำอะไร
แม่น้ำมัน
นะไม่ใช่น้ำตาล
เราน้ำตาล
ใช่บลูใช่ไหมน้ำเงินน่ะ ถูกถูกไม่ถูก
ในในน้ำไว
อืม
น้ำไว
น้ำเบลบอยน้ำส้ม น้ำหวานน้ำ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 กาแฟ
น้ำตาแปร
หรือว่าน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
หรือว่าน้ำอะไร
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าหิวยัง
อันไหนเจ็บ อันไหนที่อันไหน
<laughs> อันนี้ไง ว้าวสีชมพูและสีอะไรเลด
หนึ่งข้อ
นี่ของพ่อแล้วปาต้องการสีอะไรนะ ปาต้องการสีอะไรนะ
การสีแดงความ
สีแดงก็สีม่วงเอาคิดดีๆสีแดงก็สีม่วง
ไหน
ปังต้องการสีอะไร
ไหน สีม่วง สีชมพูอยู่ตรงนี้
อืม
อยู่ข้างๆกัน
อืมถูกต้องใช่
หนึ่งข้อ
ใช่อยู่ข้างๆกับพ่อ
ไหน ข้อ
ใช่ถูกต้องให้พ่อ
นี่สีชมพู
อ้าสีชมพูอยู่นี่แล้วนั่นสีอะไรที่ปังปังจับนี่สีอะไร
ของสีม่วง
อืมถูกต้องเรามาระบายกันได้เลย
ไปกันเลยดูดูดู
โอ้ย บูบูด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 ู ready
อีโก้ ไม่เล่นกันเลยไม่เล่นกันเลย
go มาเล่นกันเลยได้ลุยกันเลย
ทาง
ได้
บังดาบ้าน วัดแทง
ได้
วัดแทง
ระบายรถแข่งค่อยๆระบาย
วัดแทงสีชมพู
ใช่ปังปังก็ระบาย ระบายไป
บะบังนั่ง
นั่งมาช่วยกันระบายกัน
วัดตาหาหาวัดตาให้หน่อย
อันนี้ไงตามมีอยู่แล้วปังระบายได้เลย
หาหาวัดตาให้หน่อย
ครับได้
หาวัดตาให้หน่อย
โอเคพ่อจะระบายนะระบายตาให้นะ เปลี่ยนใหม่ไม่ใช่วาดต้องทำยังไงนะ ละ
นะ
ระบาย
ทางปัง
ระบาย
ทางปังค่ะ
ใช่ถูกต้อง
ทางข้า
ของพ่อ
ทางปัง
ระบายปังปังระบายเลยขีด
ทางทางปังทางข้า
อ้าว
ทางมาทางปังยังค่ะ
อ้าว
ทางยังค่ะ
เฮ้ย อ้าว
ทาง
เอาระบายดีกว่า
อา หา หาหาแย่งกัน
อ๋อแย่งกัน
ฮ่า ฮ่านี้
พ่อไม่ได้แย่งกับลูกเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ
ฮ่าฮ่า
ครับ
ฮ่าฮ่า คนถีกัน
อืมสีเหมือนกัน
คนไหนแยกกัน
อืม
ฮ่าครับอยากเอาไหน
อืม
ฮ่าฮ่าเอาไหน
ปังปังระบายไหมถ้าไม่ระบายพ่อจะเก็บแล้วนะ
ฮ่า ฮ่าเอาสีไหน ฮ่าฮ่าสีไหน
พ่อเอาสี สีเหลืองเย็น เย็นอะไรนะ
ปัง
บังสีอะไรนะสีเหลืองเย็นอะไรนะ เย็น สีเหลืองเย็นอะไรนะ
มันเกิดแบบนี้